สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพบกับข่าวหุ้นเจาะตลาดนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับผมสุชัยปกป้องครับ
ผมอภิชาติช้างงาแก้วครับ
ครับวันนี้ก็เรียกว่าตลาดหุ้นไทยภาคเช้าที่ผ่านมานะคุณวิชาติมูลค่าการซื้อขายค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับ
ครับ ครับผม
แต่ว่าดัชนีไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่นะครับก็ยังยังอยู่ย่ำย่ำฐานอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ ครับ
ดัชนีภาคเช้านะครับอยู่ที่ปิดที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบจุดศูนย์หก จุดนะครับติดลบไป
ครับผม
หนึ่งจุดเจ็ดห้า จุดนะครับ
ครับ
มูลค่าการซื้อขายวันนี้หนาแน่นนะครับ
เท่าไหร่
สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
อืมนะครับ
ก็ถือว่าเป็นมูลค่าการซื้อขายที่สูงทีเดียวนะครับแต่ว่าดัชนีไม่ไปไหนนะครับเพราะเนื่องจากว่าถ้าดูในสิบอันดับของหุ้นที่มีการซื้อขายสูงสุดเรียกว่าแบงก์เองก็บางตัวก็ขึ้นนะครับบางตัวก็ลงนะครับดูอย่างเอส
ครับผม ครับ อืมครับผม
ซี บี วันนี้บวกนะครับ บี บี แอล เค-Bank ลงนะครับสวัสด์อันนี้สินเชื่อก็ลงเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
K-Bank มานะครับแต่ว่า Advance วันนี้ติดลบไปสามบาทนะครับก็เรียกว่าทำให้ดูเหมือนวันนี้สภาพหุ้นก็อาจจะไปเล่นหุ้นรายตัวเป็นหลักนะครับรายกลุ่มนี้อาจจะวัดยากว่ากลุ่มไหนมานะครับอันนี้ก็ต้องต้องจับตากันต่อแล้วว่าภาคบ่ายเนี่ยครับบรรยากาศจะเปลี่ยนไปจากภาคเช้าหรือเปล่า
ครับผม อืมครับ ครับ ใช่ครับ
จะมีโอกาส rebound กลับขึ้นมาได้หรือเปล่าในช่วงบ่ายเหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้มีประเด็นที่น่าจับตาอยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะครับเรื่องเรื่องหลักๆวันนี้ของตลาดหุ้นก็อยู่ที่ TRUE ครับคุณอภิชาติครับ
ครับผม ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ว่า TRUE วันนี้เห็นว่าผู้บริหารนะครับมีการนัดพบกับ นักลงทุนกลุ่ม วี ไอ หรือว่ากลุ่ม
อ๋อ ครับผม
กลุ่มที่เล่นหุ้นพื้นฐานนะครับเข้าไปคุยนะครับแล้วเพื่อหารือแล้วก็ชี้แจงเรื่องของการเพิ่มทุน
ครับผม ครับ
นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า TRUE เนี่ยเขาจะมีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ อาร์ หรือว่าผู้ซื้อไม่ได้รับสิทธิ์ในการเพิ่มทุนในวันที่สามสิบเอ็ด
ครับผม
เดือนนี้นะครับเพราะนั้นก็เหมือนก็เอาไปบีบให้กับ
อืมครับ
กลุ่มนักลงทุนที่เรียกกลุ่ม วี ไอ เนี่ยแหละครับ
ครับ
เข้าไปดูแล้วเอ๊ะจะเป็นอย่างไรนะครับเพิ่มทุนจะดีต่อต่อ TRUE อย่างไรนะครับและอนาคต
ครับผม
TRUE จะเป็นอย่างไรอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับว่าจะบีบอะไรให้ฟังหรือเปล่านะครับจะมีข้อมูล insight ให้กับ
<laughs> ต้องติดตามนะ
วี ไอ หรือเปล่าอันนี้น่าติดตามเหมือนกันนะครับเรียกว่าผู้ถือหุ้นหรือว่าแฟนๆของ
อ้าวครับ
TRUE เนี่ยหลายๆคนเนี่ย
ครับ
ต้องต้องติดตามเหมือนกันนะครับว่าเขาไปคุยอะไรกับ
ใช่ครับ
วี ไอ
ครับผม
แล้วคุยเฉพาะ วี ไอ ได้ยังไงทำไมไม่คุยกับผู้ผู้ถือหุ้นรายย่อยด้วย
อืม อ่าน่าสน
อันนี้น่าติดตามเหมือนกันน่าน่าสนนะครับว่าเขาจะคุยอะไรกันบ้างอันนี้ต้องติดตามนะครับว่าวันนี้
ครับ
เป็นเรื่องที่ TRUE เองก็นัดคุยกับ วี ไอ นะครับอันนี้ต้องดูเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องติดตามต่อนะครับแต่แล้วก็ตามนะครับช่วงนี้เราจะไปดูหุ้นร้อนก่อนบ่ายครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ครับหุ้นร้อนก่อนบ่ายวันนี้ก็ต้องวันนี้ต้องยกให้กับหุ้น ไอ วี แอล นะครับ Indorama Venture
ใช่ครับ ครับ
เมื่อเช้าเนี่ยครับขึ้นอยู่ดีๆนะครับสูงสุดถึง ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับแต่ว่าปิดตลาดนะครับติดลบนะครับไปอยู่ที่
ครับ ครับผม
ยี่สิบแปด บาทเองนะครับเอ๊ะตรงนี้นี่มีประเด็นอะไรนะครับร้อนๆของ วี ไอ ไอ วี แอล เนี่ยครับ
ครับผมสำหรับ ไอ วี แอล นะครับวันนี้ราคาหุ้นภาคเช้าผันผวนสุดๆเลยครับคุณสุภชัยครับ
ครับ ครับอือฮึ
โดยภาคเช้านะครับหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นไปเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับทำจุดสูงสุดของวันที่
ครับ
ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ
อืม
หลังจากว่าในช่วงภาคเช้ามีการรายงานกันนะครับว่า
ครับ
ไอ วี แอล เตรียมจะมีประกาศข่าวใหญ่ออกมาภายในวันนี้นะครับ
อืมข่าวใหญ่นะครับข่าวใหญ่
ซึ่ง ซึ่งปรากฏว่าก็แต่สุดท้ายแล้วนะครับหุ้นด้วยแรงที่ซื้อขึ้นไปค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
ครับ
ก็เลยปิดลบนะครับเจอแรงขายทำกำไรกดดันและปิดภาคเช้าที่ ยี่สิบแปด บาทนะครับปรับลงไปกว่า
อือฮึครับ
สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
โดยขณะที่ทางบริษัทนะครับได้แจ้งผ่านทางตลาดหลักทรัพย์ประมาณสักเที่ยงครึ่งได้ครับคุณสุภชัยครับ
อืมครับ
ว่ามีการอนุมัติออก warrant ครับคุณสุภชัยครับ
อ่า ครับ big big surprise
ถือว่าเป็น big surprise เลยนะครับ
big <laughs> surprise ครับ
ทีนี้นะครับทาง ไอ วี แอล ได้ประกาศออก warrant ทั้งสิ้นนะครับมาสองชุดเลยนะครับทีเดียวนะครับก็คือ
ครับอือฮึ
ไอวี แอล วอ หนึ่ง นะครับ
ครับ
ทาง ไอ วี แอล เองนะครับจะจัดสรรนะครับจำนวนทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านหน่วยนะครับ
ครับ
โดยอัตราการจัดสรรนะครับก็คือ สิบ หุ้นเดิมนะครับต่อหนึ่ง
อือฮึ
warrant นะครับ
ครับ
ในกำหนดราคาใช้สิทธิ์อยู่ที่ระดับ สามสิบหก บาทนะครับ
ครับ
และ ไอ วี แอล วอ สอง ครับคุณสุภชัยครับตรงนี้จัดสรรอีกจำนวนนะครับ
อือฮึ
สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านหน่วยนะครับ
อือฮึ
โดยจัดสรรในอัตรานะครับ สิบสาม หุ้นสามัญเดิมนะครับต่อหนึ่ง warrant ใหม่นะครับ
อือฮึ
มีราคาใช้สิทธิ์อยู่ที่ สี่สิบสาม บาทนะครับ
โอ้โหครับ
โดยทั้งสอง warrant นะครับตรงนี้นะครับจะมีการกำหนดขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดับเบิลยู นะครับหรือผู้ซื้อไม่มีสิทธิ์ได้รับ warrant นะครับอยู่ในช่วงวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้ครับ
โอ้โห
ก็ถือเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย
ครับ อือฮึ
การออก warrant นะครับคุณสุภชัยครับ
ครับอือฮึ
มักจะออกมาแค่ชุดเดียวนะครับ
ชุดเดียวแล้วก็
ใช่ครับแต่ว่าปรากฏว่า ไอ วี แอล นะครับประกาศออก warrant มาทีเดียวนะครับถึงสองชุดนะครับและราคาเนี่ยนะครับยังถือว่าสูงกว่าในกระดานด้วยครับคุณสุภชัยครับ
ครับ อือฮึ ครับ
อย่างตัว warrant แรกนะครับสามสิบหก บาทนะครับราคาในกระดานปัจจุบันอยู่แค่ยี่สิบเก้าบาทนะครับ
อือฮึ อืมครับ
ส่วน warrant ชุดที่สองเนี่ยสูงกว่าเดิมอีกครับ
ครับ
โดยกำหนดราคาใช้สิทธิ์นะครับอยู่ที่ สี่สิบสาม บาทนะครับ
อืมครับ
เบ็ดเสร็จแล้วนะครับทาง ไอ วี แอล เองนะครับจะต้องมีการจัดประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นนะครับ
อือฮึ
เพื่อขออนุมัติในการออกหุ้นเพิ่มทุนนะครับประมาณกว่า
ครับ
แปดร้อย ล้านหุ้นนะครับเพื่อรองรับประเด็นเรื่องการใช้สิทธิ์แลกซื้อหุ้นสามัญของ
อืม
ไอ วี แอล Warrant ครับผม
แน่น่าตั้งข้อสังเกตหลายเรื่องเลยเหมือนกันครับสำหรับไอ
ครับ
วี แอล นะครับเมื่อเช้านี่ปล่อยข่าวมาว่ามีข่าวใหญ่นะครับ
ใช่ครับ
big surprise จริงๆนะครับแล้วก็
ตอนแรกตลาดก็เขาก็มองกันว่าเอ๊ะ
อืม
ไอ วี แอล จะไปเทคโอเวอร์ธุรกิจหรือเปล่าอ่า
อ่าเพราะว่าเป็นจอมเทคโอเวอร์นะครับ
จอมเทคโอเวอร์ครับ
หลายๆปีที่ผ่านมาเทคโอเวอร์ไปเกือบเกือบยี่สิบโรงงานด้วยกันยี่สิบบริษัทนะครับแล้วก็
ใช่ครับ แต่รู้สึกยังไม่สะท้อนผลบวกสักทีเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วที่สำคัญคือพอออกมาปุ๊บกลายเป็นเซอร์ไพรส์และที่สำคัญน่าสังเกตนะครับว่าก่อนปิดตลาดแล้วหุ้นไหลลง
ครับ ครับ อืมไหลลงมาก
เหมือนกับมีใครรู้มาก่อนหรือเปล่า
อ่าครับผม
อันนี้ก็น่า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 สนใจนะครับแล้วที่สำคัญคือ การแจกตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นการแจกฟรีนะครับแต่ว่าราคาอย่างที่คุณอภิชาติบอกว่าราคาแปลงสิทธิ์ค่อนข้างจะสูงนะครับสามสิบหกบาทใน Warrant L เอ่อ
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
ไอ วี แอล Warrant หนึ่ง
ใช่ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ
ไอ วี แอลครับ
สี่สิบสาม บาทสำหรับ ไอ วีแอล
อ่า
Warrant สอง ครับ
อืมน่าน่าสนใจนะครับว่าการออก Warrant มาในช่วงอย่างนี้นะครับแล้วก็ที่ที่สำคัญคือให้ฟรี
ครับ ครับ
ผู้ถือหุ้นเองก็ต้องดูแล้วครับว่าจะเอาหรือเปล่า นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับราคาตอนเช้านี่สะท้อนออกมาว่าผู้ถือหุ้นชักเขาเรียกว่าผิดหวังนะครับตอนแรกว่าจะมี
ครับ
big surprise
อืม
แต่นึกว่าจะมีข่าวดีนะครับปรากฏว่าอาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับผู้ถือหุ้นรายย่อยเองนะครับเพราะว่า
ครับ
ออก warrant อย่างนี้ราคา
ใช่ครับ
ถ้าดูจากราคานะตอนนี้นี่ผมว่าไม่มีใครอยากแปลงนะครับได้มาก็
อืมใช่ครับ
ก็ก็ทำอะไรไม่ได้
โอ้ราคาใช้สิทธิ์นะครับอย่างตัว warrant ชุดหนึ่งนะครับสามสิบหกบาทนี่สูงกว่าในกระดานประมาณเจ็ดบาทนะฮะ
อืม ครับ อืม อ่าแล้วก็
มันก็น่าคิดเหมือนกันนะถ้าเราเป็นผู้ถือหุ้นนี่จะใช้สิทธิ์กันหรือเปล่า
อืมครับแต่แต่ถ้ามองในอนาคตคุณพิชาติผู้บริหารอาจจะมองว่าเอ๊ะในอนาคตราคาอาจจะไปถึงก็ได้สามสิบหกบาท
ครับ อ่าครับผม
อาจจะเป็นแรงจูงใจทำให้ราคาขึ้นไปถึงตรงนั้นก็ได้เหมือนกัน
อ่าใช่ครับ
อันนี้ก็ต้องดูนะครับแต่ว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับหลายๆบริษัทมีการออก
ครับ
warrant กันเยอะนะครับแล้วก็
ครับ
ช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เรียกว่ามีหุ้นออก
ครับ
warrant แจกฟรีแบบนี้นะครับราคาสูงกว่า
อืม
กระดาน
ก็มี
แบบนี้เหมือนกันนะครับอีซี
ครับ
เอฟ นะครับเพิ่งออกไปเมื่อไม่นานแล้วก็ตามมาด้วยของ
ใช่ครับ
Ocean
ครับ
ก็เพิ่งออกไปเหมือนกันนะครับแล้วก็ในสมัยก่อนนะครับ
อืม
บีแรนนะครับก็มีการออก
ครับ
warrant เหมือนกันตอนนั้นออกมีการแจกให้กับเขาเรียกว่าเป็นเจ้าหนี้นะครับเพิ่มทุนแถม
ใช่ครับ ครับผม
warrant อะไรต่างๆนะครับแต่สุดท้ายเองนะครับกลายเป็นว่าราคาที่ตั้งไว้สูงกว่าราคากระดาน
ครับ ครับ
เกือบทั้งหมดเลย
อ่าใช่
อันนี้ก็กลายเป็นผลผลเสียต่อผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับเนื่องจากว่าพอออกมาอย่างนี้ปุ๊บผู้ถือหุ้นรายย่อยที่ ดูราคานี้ไม่น่าจะสนใจไม่แปลง
ไม่ยอมแปลง
อ่าแต่ปรากฏว่ากลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เองแหละครับเข้ามาเก็บ warrant
อ๋อครับ
แล้วก็แปลงซะเอง
ครับ
เห็นได้ชัดก็คือกรณีของบีแลนด์นะครับแปลงจนล่าสุดจนเสี่ยช้างหรือว่าคุณ คุณอนันต์กาญจนภาสนะครับกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ครับ ใช่ครับ
ก็แปลงก็มาจากการแปลง warrant นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นต่างๆที่ออกมาไม่ว่าจะเป็น
อืมครับ
อี ซี เอฟ Ocean นะครับลืมไปตัวหนึ่งก็คือ
ครับ
Earth
อ่าใช่ครับ
Earth ก็ออก warrant เหมือนกัน
อ่าแล้ว
ราคาก็สูงกว่า
ราคาใช้สิทธิ์ล่าสุดประมาณเจ็ดบาทนะครับ
อืม อืมครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันนะครับผู้ถือหุ้นใหญ่เองก็อาจจะถือว่าออกมาถึงเป็นข่าวดีสำหรับรายย่อยเบื้องต้น
ครับ ครับ
แต่ในระยะยาวก็อาจจะมีการเข้าไปเก็บเพื่อแปลงเองก็เป็นไปได้นะครับ
อืม ครับตรงนี้เรื่องเรื่องราคาแปลงสิทธิ์ก็มีประเด็นอยู่เหมือนกันครับคุณสุชัยครับถ้าตั้งข้อสังเกตกันครับที่วงการมองก็คือ
อืม ครับ ครับ อืม
การกำหนดราคาใช้สิทธิ์สูงๆเนี่ย
ครับ
สะท้อนอย่างหนึ่งว่าทางบริษัทเนี่ยต้องการรับเงินในส่วนระดมทุนเนี่ยสูงเหมือนกัน
อืม อ่าใช่เงินเข้าออกสัตว์เยอะอืม
อ่า ใช่ครับเพราะว่าตัวในส่วนของราคาแปลงสิทธิ์นะครับจาก warrant เนี่ยเพื่อแลกซื้อหุ้นสามัญเนี่ยตรงนี้เนี่ยทางบริษัทจะรับเป็นเงินเข้ามานะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือทางการเงินที่ใช้ระดมทุนครับก็ต้องไปดูครับว่า
อืม ครับ อืม
ไอ วี แอล ที่ออกมาทีเดียวเลยเนี่ยสองชุดนะครับ
<laughs> ครับ
จะเลือกเอาไปทำอะไรนะครับในส่วนของเงินที่ได้จากการแปลงสิทธิ์ในรอบนี้ครับ
ครับ อืมและที่สำคัญก็คือสิ่งที่ฝากกันไว้นะครับก็คือกังวลนะครับเป็นข้อติติงนิดหนึ่งว่าการออกมาอย่างนี้นะครับมีการมองกันได้ว่าวิศวกรรมทางการเงินแบบนี้นะครับอาจจะเป็นวิธีการเขาเรียกว่าค่าหุ้นผ่อนส่งก็เป็นไปได้เพราะออกมาปุ๊บหุ้นไม่ไปไหนเลยเพราะว่าขึ้นก็ขึ้นไม่ได้
ครับ ครับ อืมครับ
warrant รออยู่
ครับ
อาจจะต้องมี dilution เกิดเอฟเฟกต์เกิดขึ้นข้างหน้าก็ได้
ใช่ครับ
อันนี้ก็ทำให้เป็นที่จับตาเหมือนกันนะครับว่าการออกมาอย่างนี้อาจจะเป็นผลดีหรือว่าผลเสียอย่างไรก็ตามนะครับเหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้นนะครับราคาแปลงสิทธิ์ตอนนั้นใครก็ยังไม่รู้ว่าสามสิบหกบาทหรือเปล่า
ครับ ครับผม ใช่ครับ
แต่ก็เป็น แต่เบื้องต้นก็มองว่าออกมาอย่างนี้ปุ๊บต้องจับตาดูเหมือนกันว่าน่าสนใจหรือเปล่า
ครับ อ๋อมี อีกในส่วนหนึ่งก็คือข้อมูลสำคัญทางการเงินครับ
ครับ
ไอ วี แอล ตอนนี้ล่าสุดนะครับ
ครับ
พี อี หุ้นนะครับ
ครับ
อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบหก เท่าครับคุณสุภชัยครับ
โอ้โห
แล้วก็มี
ครับ
พี วี วี อยู่ที่ระดับ สองจุดสามสอง เท่านะครับ
อือหือ
กำไรต่อหุ้นนะครับค่อนข้างน้อยนะครับเพียงแค่แปด
ครับ
สตางค์นะครับแล้วก็
ครับ
Dividend Yield ยังถือว่าต่ำนะครับ เพราะทางบริษัทเนี่ยมีกำไรค่อนข้างน้อยนะครับ
อืม
เป็นอยู่แค่เพียง
อืม
ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ
อืมอันนี้ก็ต้องไปพิจารณาดูนะครับว่าผู้ถือหุ้นเองสนใจมากน้อยแค่ไหนในการจะรับ
ครับ
warrant ของเอ่อ ไอ วี แอล นะครับแล้วก็
ครับผม
จะไม่รับหรือเปล่าอันนี้ก็อยู่ที่นักลงทุนจะตัดสินใจกันเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาวิเคราะห์พอร์ตลงทุนครับ
ใช่ครับ ครับผม
ครับกลับเข้าสู่ช่วงวิเคราะห์พอร์ตลงทุนนะครับช่วงนี้เราจะไปวิเคราะห์พอร์ตลงทุนกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับ
ครับ ครับผม
ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินนะครับสวัสดีครับคุณกรภัทรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับ
คุณกรภัทรครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับแหมวันนี้เรียกว่า
ครับผม
ตลาดหุ้นครับผมตลาดหุ้นบ้านเรานะครับภาคเช้าเนี่ยดูเหมือนกับว่า volume มาแต่ว่าดัชนีไม่ไปนะครับคุณกรภัทรมองไงบ้างครับ
จริงๆคงเป็นเอฟเฟกต์ในส่วนตัว ไอ วี แอล นะครับที่เป็นตัวกดดันตลาดในช่วงท้ายนะครับในเช้าวันนี้
อือ อืม
อืม ครับ
ครับ
เพราะตอนแรกเนี่ยตลาดยังบวกอยู่ประมาณ ห้าถึงหก จุดด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ ไอ วี แอล เนี่ยถือว่า correction ค่อนข้างเร็วแล้วก็แรงลงมานะครับก็ทำให้ sentiment โดยรวมมันเสียไป
ครับ
short term เท่านั้นเองนะครับ
ครับ
แล้วก็ตามมาด้วยข่าวบวกนะครับในเรื่องของการแจก
อืม
warrant นะครับวหนึ่งแล้วก็วสองนะครับออกมาแล้วนะครับผมครับ
อืม ครับครับแหมพูดถึงตัว
ครับผม
ไอ วี แอล นี่
ครับคุณกรภัทรครับ
คุณ
ถามต่อในส่วน ไอ วี แอล นะครับ อ่า ตรงนี้แนะนำนักลงทุนไงดีครับ ยัง trading รับ อ่า เล่นเก็งกำไรเนี่ย รับเรื่องแจก warrant หรือว่าซื้อยาวเพื่อรับ warrant ดีไหมครับ คุณกรภัทรครับ แนะนำไงบ้างครับ
ครับ ก็คืออย่างนี้นะครับในเชิงพื้นฐานเนี่ยนะครับเราประเมินมูลค่าปีนี้ที่ ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับแล้วก็
อืม
ฐานกำไร คิว สอง เนี่ยเราเก็งออกมาเชิงบวกมากๆด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่าเห็นว่าราคาหุ้นมันตอบรับเรื่องตัว valuation ปีนี้ไปเต็มปีแล้วนะครับก็ขึ้นมาที่ยี่สิบแปดจุดห้า
อืม
แล้วแล้วก็ถ้าไปดูนะครับในส่วนตัว วหนึ่ง วสอง เนี่ยเราประเมินมูลค่าของตัว วหนึ่ง ที่แจกมานะครับที่ แปดจุดห้าห้า
ครับ
บาทนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ วสอง ที่ แปดจุดแปดเก้า บาท
ครับ
ก็คิดเป็นผลตอบแทนนะครับของผู้ถือหุ้น
อืม
ไอ วี แอล เนี่ยนะครับก็ตีเป็นต่อหุ้นก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าสามแปดแปด บาทนะครับ
อืม
อืม
ก็เป็น return ประมาณ
ครับ
ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะครับ return ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไปดูราคาหุ้นเนี่ยมันเริ่มขึ้นมานะครับในช่วงสองสัปดาห์เนี่ย
ครับ
ครับ
ตั้งแต่ ยี่สิบหก ขึ้นมา ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะครับแล้วก็พักที่
อืม
ครับ
ยี่สิบแปด เนี่ยขึ้นมาแล้วประมาณ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็หมายความว่ามันเก็งต่อประเด็นนี้ไปแล้วเยอะพอสมควรนะครับ
ครับ
ครับ
ในมุมมองเชิงกลยุทธ์เนี่ยระยะสั้นเรามองว่าขายกำไรเล่นรอบไปดีกว่านะครับเป็นการ
อืม
ครับ
sell on fact ออกไปแล้วก็รอย่อนะครับเพื่อซื้อใหม่นะครับแล้วก็รอในเรื่องตัวพัฒนาการบวกดีกว่าว่า
อืม
ครับ
ไอ วี แอล มีแผนนะครับจะลงทุนอะไรต่อไปนะครับจาก เงื่อนไขของการ
อืม
มีการเตรียมเพิ่มทุนในช่วงนี้นะครับผมครับ
ครับ
ครับผม
ครับคุณกรภัทรครับแหม
ครับผม
TRUE นะครับเห็นว่าวันนี้จะมีการพูดคุยกันระหว่างผู้บริหารของ TRUE กับตัวกลุ่มนักลงทุน วี ไอ นะครับมองหุ้น TRUE ยังไงบ้างครับคุณกรภัทรครับ
จริงๆอันนี้เราค่อนข้างมองบวกนะครับสำหรับตัว True นะครับจริงๆ
ครับ
ครับ
แล้ว เรื่องการเพิ่มทุนเนี่ยนะครับถ้าเกิดเพิ่มทุนเสร็จสิ้นนะครับเรื่องตัว
อือฮึ
ดี อี ratio จะค่อนข้างดีมากนะครับจาก
ครับ
สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เท่าเนี่ยลดลงเหลือระดับประมาณ ศูนย์จุดหก เท่าเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ sentiment โดยรวมเห็นว่าฐานลูกค้าของ True เองก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็
อือฮึ
ครับผม
ปีหน้าเนี่ย analyst เราค่อนข้างคาดหวังว่าฐานกำไรนะครับจะพลิกจากขาดทุนปีนี้ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับมา
ครับ
อืม
มีกำไรในปีหน้าประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ
ครับ
ครับ
ด้วยฐานทุนที่ค่อนข้างดีขึ้นต่างๆก็มองว่าจริงๆแล้ว valuation เชิงพื้นฐานปีหน้าเนี่ยนะครับถ้าหลัง เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยนะครับก็คือหลังการเพิ่มทุนเนี่ย
อือฮึ ครับ
เอ่อ value อยู่ที่ประมาณ เก้าจุดหนึ่ง บาทนะครับ
ครับ
อืม
ถ้าก่อน เอ็กซ์ อาร์ ก็ประมาณ สิบจุดหนึ่ง นะครับก็เห็นว่าตอนนี้เนี่ยราคาหุ้นมันก็ใกล้เต็ม value แล้วนะครับเพราะฉะนั้นระยะ
อืม
อืมครับผม
สั้นเนี่ยผมคิดว่า gap ในการ trading ค่อนข้างจำกัดนะครับก็รอดีกว่านะครับเป็นเรื่องการเอ็กซ์
ครับ ครับ
อาร์ เสร็จสิ้นไปนะครับแผนการเพิ่มทุนเสร็จย่อลงมาค่อยซื้อลงทุนคงไม่เสียรอบมากนักนะครับผม
ครับผม
ครับเอาละครับขอบคุณมากนะครับคุณกรภัทรครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับคุณกรภัทรก็เรียกว่าทั้งสองตัวแนะนำเหมือนกันเลยนะครับ
ครับ
ทั้ง ไอ วี แอล ทั้ง True
ขายทำกำไรครับ
ขายทางกำไร
<laughs>
ย่อย่อลงมาค่อยซื้อนะครับสำหรับหุ้นสองตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าราคาณตอนนี้ถือว่าค่อนข้างจะเต็มมูลค่าพอสมควรแล้วนะครับ
ใช่ครับ อืมขยับขึ้นมาสูงกันต่อเนื่องแล้วนะครับ
อืมและที่สำคัญคือ ไอ วี แอล อาจจะเกิดภาวะเขาเรียกว่า sell on fact ลงไปก็ได้ทำให้เทขายกำไรออกมานะครับ
ครับผม
<laughs> สำหรับ Big Surprise วันนี้นะครับ
ครับผม
เอาละครับช่วงนี้หมดเวลาของข่าวหุ้นเจาะตลาดแล้วครับวันนี้ผมและคุณอภิชาติลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ